สวัสดีพี่น้องบ้านดงผู้ทรงอำนาจสูงสุดในประเทศนี้ทุกท่านค่ะ บ้านดุงเอ้ยสิบสี่ ยี่สิบสี่พฤศจิกากาเบอร์หยัง เสร็จงานแล้วค่ะกลับแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ น้องพึ่งนะคะ พนิดา มงคลสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมุทรปราการเขตหนึ่งอำเภอเมือง เมืองปากน้ำ ขออนุญาตสักครู่นะ ขอบคุณสำหรับผ้าขาวม้าแล้วก็ดอกไม้สวยๆนะคะ โอเค น้องพึ่งเป็นสสเมืองปากน้ำสมุทรปราการ แต่ว่าเป็นลูกหลานชาวบ้านผือค่ะ เป็นลูกชาวบ้านคนธรรมดาทั่วไป อีพ่อก็เป็นคนบ้านผือ บ้านจำปาดง เมืองตำบลจำปาโมง เฮ็ดนาอยู่บ้านมันเลี้ยงลูกบ่พอ เลี้ยงลูกบ่ได้ ก็เลยส่ง ก็เลยไปเจ้าของก็ไปเฮ็ดงานอยู่สมุทรปราการ ไปพบรักกับอีแม่ แม่เป็นคนสกลนคร แล้วก็แต่งงานมีน้องพึ่งอยู่พุ่น น้องพึ่งก็เลยได้เป็นสสสมุทรปราการ เพราะว่าเป็นคนปากน้ำ แต่ว่าทุกปิดเทอมน้องพึ่งก็ได้มายามพ่อปู่แม่ย่าอยู่พี่ ก็เลยเว้าเราได้อยู่จากน้อย แมนจ้ะ น้องพึ่งเห็นว่าหลายๆท่านก็สิงงว่าน้องพึ่งเว้าลาวได้อีหลีว่ามันฟังแปลกๆ ไทยพวนเว้าจังซี่ แม่นบ่แม่ เนาะลาวไทยพวนเว้าจังซี่ น้องพึ่งก็เลยเว้านำเว้าตามพ่อปู่แม่ย่า แต่เล็กแต่น้อยก็ เข้าใจความลำบากของ น้องน้องพึ่งเอิ้นตัวเองว่าเป็นชนชั้นรากหญ้านะคะ ก็เพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่ก็ลำบากอยู่เป็นสาวโรงงานเป็นเป็นคนเฮ็ดงานอยู่ในโรงงานนิคมอุตสาหกรรมอยู่สมุทรปราการพ่อปู่แม่ย่าซุมื้อนี้อีหลีก็เฮ็ดนาอยู่กรีดยางอยู่ เมื่อวานน้องพึ่งก็ไปปราศัยอยู่บ้านผือ อาอาวก็มาหาน้องพึ่งบ่ได้ เพราะขาแต่ตากเขาหากะเกี้ยวมามันบ่แหงแดดกำลังดี ก็เลยบ่ได้มาพ่อหลาน แต่ว่าได้เจอป้าป้าอยู่ น้องพึ่งเข้าใจความเจ็บปวดของพวกเขา จากเรียนรู้ความบ่เท่ากัน เรียนรู้ความเหลื่อมล้ำต่ำสูงกัน แต่น้อย แต่เล็กแต่น้อย เห็นบริบททางการเมืองมาโดยตลอด คุณพ่อก็ออกไปสู่นำพี่น้องเสื้อแดง สมัยปี ห้าสาม น้องพึ่งบ่ค่อยเข้าใจเท่าใดสมัยนั้น น้องพึ่งยังเรียนอยู่แม่นบ่แต่โตมาน้องพึ่งอยากเห็นประเทศนี้ดีกว่าเดิม พ่อพ่อแม่แม่สงสัยว่าเป็นอย่างคนธรรมดาคือน้องพึ่ง คือได้มีโอกาสมาเป็นสส ยืนเว้านำพ่อพ่อแม่แม่อยู่พี่ เพราะว่าพรรคนี้เพิ่นเปิดโอกาสให้คนธรรมดา คนมีความรู้ คนมีความสามารถ คนมีความตั้งใจอยากเข้าไปสร้างการเปลี่ยนแปลง สมัครเข้ามาเป็น ผ่านการคัดเลือกหลายอย่างสัมภาษณ์ไปทดลองเฮ็ดงานทำพื้นที่ เข้าใจปัญหาพี่น้องชาวปากน้ำอยู่บ่ เข้าใจปัญหาของพี่น้องประชาชนที่เจ้าของสิไปเลือกตั้งอยู่บ่ แล้วน้องพึ่งก็ใช้เวลาทุ่มเทพยายามเรียนรู้แล้วก็เข้าใจปัญหาของพี่น้องประชาชน เดินบอกทุกบ้านว่าพรรคก้าวไกลสมัยนั้นจะทำอะไร จนได้รับความไว้วางใจ ลงสมัครรับเลือกตั้ง แล้วก็ได้เป็นสสในวันนี้ ทีนี้พ่อแม่ก็เห็นแล้วมันบอ คนอยู่พรรคนี้บ่ต้องเป็นคนบ้านใหญ่ บ่ต้องมีเงินหลาย บ่ต้องใส่บารมีใดๆ มีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น มีความรู้ความสามารถ และพร้อมใช้มันเพื่อพี่น้องประชาชน เท่านั้นพอเลย นี่คือตัวอย่าง คนธรรมดาก็สร้างการเปลี่ยนแปลงได้ คันพ่อพ่อแม่แม่เคยเห็นน้องพึ่งมาก่อน คุ้นคุ้นนา เคยเห็นอภิปรายในสภา เคยเห็นไปเว้าปัญหาพี่น้องประชาชน ท่อนี่ก็สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้แล้วแม่นบ่ เฮาบ่เคยเห็นตัวแทนคนธรรมดาเขาไปสู่ในสภาแม่นบ่ เที่ยวนี้น้องพึ่งมาขอโอกาสพ่อพ่อแม่แม่ชาวบ้านดุงเช่นเดียวกัน ไอ้คณิศรผู้สมัครนายกอบจผู้นี้เคยเป็นรองนายกอบจ เคยเฮ็ดงานท้องถิ่น เข้าใจกระบวนการ การออกระเบียบการแก้ไขปัญหาการพัฒนานโยบายพัฒนาคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชน เพิ่นเฮ็ดเป็น เพราะเพิ่นเฮ็ดงานในท้องถิ่นมาก่อน แล้วเขาก็เป็นทนายความ เข้าใจกฎหมายแม่นบ่ การเป็นนายกอบจบ่ใช่ง่ายเด้แม่ ต้องเบิ่งกฎหมายหลายตัว บ่แม่นน้องน้องพึ่งเป็นสสอยู่ดีๆ นึกนึกคึกอยากสิไปเป็นนายกอบจก็ได้เด้ มันบ่แม่นจังซั่น มันต้องเข้าใจปัญหา แล้วสสนะน้องพึ่งเบิ่งเขตเดียวน่ะมันดูหา มันดูหาตำบลหนึ่งอำเภอหนึ่ง แต่นายกอบจดูทั้งจังหวัด ต้องเดินเก่ง แม่นบอ ทุกคนในที่นี่มีมีไผ่เคยได้พ่อไอ้คณิศรเล่ายกมือให้น้องพึ่งเบิ่งแน่ โอเค มื้อนี้สิได้พ่อแม่ ผู้ใดยังบ่ได้พ่อ มื้อนี้สิได้พ่อ แต่ว่าสำคัญหลายเขาต้องมาเข้าใจปัญหาก่อนว่าบ้านดุงมีปัญหาอีหยัง แต่น้องพึ่งเคยมาซอยพี่คณิศรหาเสียงเที่ยนึง บ้านผือนายูงน้ำโสม ปัญหาเดียวกันเบิด ซื้อน้ำซุมือ น้ำใส่น้ำกินบ่สะอาด ที่นี่เป็นอยู่บ่ อยู่นี่ก็เป็นแม่นบ่ แปลว่าพ่อพ่อแม่แม่ทุกบ้านต้องจ่ายเงินอย่างน้อยหกร้อยบาทต่อเดือน ซื้อน้ำ หลายกว่าหันแม่นบ่แม่ มันก็เลยกลายเป็นนโยบายน้ำประปาดื่มได้ทั่วอุดรธานี นี่คือความสำคัญว่าทำไมเราต้องผลักดันนโยบายเพื่อลดรายจ่ายพี่น้องประชาชน เรารู้ว่าพี่น้องประชาชนลำบากแม่นบ่ เขาฮู้ว่าพี่น้องประชาชนต้องการการสนับสนุนจากภาครัฐ อยากให้งบประมาณ พ่อพ่อแม่ฮู้อยู่บ่งบประมาณจังหวัดปีนึงได้เท่าใด หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทต่อปี หลายบ่ เลือกผู้เดิมมาจากปีแล้ว สิบสอง คูณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนึง คูณลองเบิ่ง มีอีหยังเป็นรูปธรรมให้พ่อพ่อแม่แม่ได้เห็นแล้วบ่ มีอีหยังทำให้พ่อพ่อแม่แม่ประทับใจแล้วรู้สึกจำได้ว่าโอ้นี่คือการใช้งบประมาณของจังหวัดเฮาแล้วบ่ คันยังบ่มีน้องพึ่งกายลองให้ย้อนกลับไปคิด คันยังบ่มีไผในใจ คันยังคิดพิจารณาอยู่ว่าเทื่อนี้สิเลือกไผดี เฮาเสนอในป้ายนโยบายเฮาก็บอก หนึ่งอันดับแรกๆเลย เปิดเผยงบประมาณอบจ.ต่อปีว่าจะใช้ไปเท่าไหร่ ใช้กับอะไรบ้าง แต่กี้น้องถามก็บ่ฮู้ยังบ่ฮู้แม่นบ่ว่าได้ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท แล้วฮู้บ่ว่าเขาเอาเงินไปเฮ็ดอีหยัง ซื้อต้นทองอุไรต้นละ เก้าสิบเก้า บาทเมื่อกี้บ่ ปล่อยปลาปีละ สี่สิบ ล้านบ่ ฮู้อยู่บ่ มันหลายปานนั่นนะ มันเอามาเฮ็ดอีหยังเฮ็ดศูนย์เด็กน้อยได้ มันเอามาพัฒนาศักยภาพรพสตได้ แม่นบ่ อันนี้เด้ชีวิตคุณภาพชีวิตเฮา แม่ย่าน้องพึ่งแก่แล้วย่างกับบ่ไหว เวลาสิไปโรงพยาบาลแต่ละเทื่อต้องนั่งรถกระบะไป เพราะว่าถนนมันเป็นหลุม แล้วนั่งรถแอร์ไม่ได้ มันวิน มันเป็นวิน แล้วมันอุกอั่ง ถ้าหลานบังคับให้นั่ง ก็ต้องนั่งอยู่กระบะ แล้วก็นั่งรถไปเกือบชั่วโมง ซั่วสิฮอด ซั่วสิฮอดโรงพยาบาลใหญ่ อันนี้ไกลเติบ เป็นอย่างโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบล คือว่าสามารถดูแลผู้ป่วยเบาหวานที่ขึ้นน้ำตาลขึ้นได้ เป็นอย่างโรคพื้นฐานจังซี่ รพสตอนามัยน่ะ คือดูแลพี่น้องบ่ได้ แม่นบ่ นั่งมอเตอร์ไซค์ไป สิบ นาทีก็ฮอดแล้ว เป็นอย่างไปจังสั้นบ่ได้ เราก็เลยเสนอว่าเอางบประมาณมาอัปเกรดรพสต เดี๋ยวรายละเอียดอ้ายคณิศรสิมาเล่าให้ฟังว่าเฮ็ดจังใด เฮ็ดให้มันเป็นจังใดแน่ แต่อันนี้สำคัญ เขาเห็นกะตาน้องก็เป็นคนบ้านผือคนอุดร อีหลีก็เป็นปัญหาเดียวกันทั่วประเทศ แต่อุดรได้โอกาสก้อนหมู่ คันได้นายกอบจจากพรรคประชาชน เขาสิเฮ็ดให้เบิ่ง ส่วนหมู่ไปหลายๆเด้อแม่ น้องก็อยากเห็น อยากเห็น เว้าได้เว้าได้มื้อนี้เว้าได้เบิดเรามาฟังพี่น้องประชาชนบ่ได้แม่นชวนพี่น้องประชาชนมาฟังเฮาผู้เดียวน้องพึ่งกะสิอยู่ยาวคือกันสิทาเว้านำพี่น้องคันมีอีหยังอยากจะฝากมีอีหยังอยากจะสิให้ไปเว้าในสภากะสิได้จำเอาไปเว้าแต่มื้อนี้น่ะเป็นโอกาสสำคัญน้องพึ่งก็เป็นคนอุดร แล้วก็เชื่อว่าบ่มีไผคาดหวังกับอุดรได้ท่อคนอุดรแม่นบ่ ไผสิมาหวังดีกับเฮาเท่าเฮา เพราะฉะนั้นพ่อพ่อแม่แม่ต้องซอยกันออกไปกาให้หลายชวนพ่อชวนแม่ชวนลูกชวนหลาน ออกไปใช้สิทธิ์กันหลายๆนโยบายที่น้องพึ่งเว้าให้ฟังมันแค่ตัวอย่าง เดี๋ยวไอ้คณิศรสิออกมาเว้าให้ฟังทั้งเบิด แต่ว่าอันนี้น้องพึ่งให้ความสำคัญหลาย แล้วมันก็คือการใช้งบประมาณเพื่อเราทุกคนน้องพึ่งเป็นสสในสภาบ่สามารถแก้ไขปัญหาหน้าบ้านพ่อแม่พี่น้องจังซี่ได้เด้ เพราะสสคืออำนาจออกกฎหมายสสคืออำนาจพิจารณางบประมาณรายจ่ายแผ่นดิน ปีละ สามจุดแปด ล้านล้านบาทสสมีหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลทำถูกไหมทำตามที่ให้สัญญากับประชาชนไหมเขามีหน้าที่จังสั้น ประชาชนในเขตน้องพึ่งถนนเป็นหลุมเป็นบ่อปัญหาอยู่หน้าบ้านไฟบ่ติดขยะบ่เก็บไอ้อย่างน้องพึ่งได้แต่ประสาน ประสานไปให้อบตเฮ็ดประสานไปให้อบจเฮ็ด ที่นี่เห็นแล้วบอกแม่ความสำคัญน่ะ อบจอบตเทศบาลคือคนที่ถืองบประมาณและอบจถือก้อนใหญ่ที่สุดเพราะว่าดูแลทั้งจังหวัด ทุกท่านต้องออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนี่คือโค้งสุดท้ายนี่คือหมุดหมายที่สำคัญคันบ่เปลี่ยนเทื่อนี้อีกสี่ปีเด้อ อีกสี่ปีโอกาสของอุดรธานี อีกสี่ปีข้างหน้าสิเป็นจังใดมื้อนี้คือวันกำหนดอนาคตยี่สิบสี่พฤศจิกายนวันนี้สำคัญหลายๆชวนกันไปน้องพึ่งมีคำถาม บ้านไผ่ลูกบ่อยู่บ้านคือน้องพึ่งบ้าง พ่อพ่อแม่แม่บ้านใดลูกไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอยู่สมุทรปราการชลบุรีระยองบ่ได้อยู่บ้านน้องพึ่งขอเบิ้งมือแน่ เขาเข้าใจหัวอกเดียวกัน แต่ว่าวันนี้สำคัญอาทิตย์หน้าสำคัญหลายคันเป็นไปได้คันบ่รบกวนเกินไปเอิ้นขวัญลูกหลานกลับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอยู่บ้านเด้อแม่ เนาะ แม่สิได้มีโรงพยาบาลที่มีคุณภาพบ่ต้องนั่งรถหลายๆชั่วโมงหลายๆนาทีไปหาหมอไกลๆเขาสิมาแม่นบ่แม่ โอ้ขอบคุณหลายๆแม่ฝากขอบคุณไปยังอยู่บ้านนะแม่สัญญากับน้องพึ่งแล้วว่าลูกหลานสิกลับมาเลือกตั้งเนาะน้องพึ่งฝากขอบคุณเพราะเขาคือคนกำหนดอนาคตของคนอุดรเฮา บ้านสามเสียงก็กลับมาแม่นบ่แม่ ขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วกลับมาเทื่อนี่วันที่ ยี่สิบสี่ย่ามาแต่เลือกตั้งเด้อแม่ น้องพึ่งขอฝากงานอีกอย่างหนึ่ง คันปิดหีบเลือกตั้งแล้วไปจับตาดูการนับคะแนนเลือกตั้งให้ดี จังหวะนี้ก็สำคัญ ในวันเลือกตั้งของตัวน้องพึ่งเอง รู้คะแนนตั้งแต่หกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งแล้ว แต่ไม่ได้สบายใจเลย เพราะว่าเรายังไม่มีคะแนนหน้าหน่วยทุกหน่วยเลือกตั้ง แม่แม่เคยเห็นอยู่บ่ อันแม่ต้องไปเอาไปบัตรประชาชนไปเทียบแล้วก็เช็คว่าชื่ออยู่อันใดใช่หน่วยเลือกตั้งนี้ไหม มันสิเขียนรายละเอียดบอกแม่นบ่ว่าหน่วยเลือกตั้งนี้มีบัตรเลือกตั้งมากี่ใบ ตอนนับคะแนนเขาก็สินับกาบนกระดานแม่นบ่ แม่เคยเห็นบ่อ่านเบอร์หนึ่งแล้วกาเบอร์ซิ่งสินะ ระวังเกิดเหตุการณ์แบบนั้น เผื่อว่า กรรมการจะเหนื่อย เราต้องช่วยกันดู แม่นบ่อันนี้น้องพึ่งก็ขอแรงทุกๆท่าน ไปซอยกันเบิ้ง ไปซอยกันจับตาดูกันนับคะแนน เทื่อนี้สำคัญ แล้วในวันที่มันมีการเลือกตั้ง ถ้ามีคนไปช่วยกันจับตาดูการนับคะแนนเยอะๆ มันจะทำให้มันเกิดความโปร่งใส ที่สุด เราอยากให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมกับการนับคะแนนเลือกตั้ง กับการชวนกันไปออกเลือกตั้งที่สุด เนาะแม่ ตอนเช้าก้อนแม่สิไปหยอดน้ำกรดก้อนสิออกไปตากข้าวแม่ก็ไปใช้สิทธิ์ก่อน ใช้สิทธิ์แล้วแม่ก็ไปเฮ็ดเวียก ไปเฮ็ดเวียกแล้วแล้วตอนเย็นแม่ก็มาเบิ้งคูหาอีกเทื่อตอนห้าโมงเย็น แล้วก็ซอยเพิ่นนับ ซอยเพิ่นเบิ้งจับตาดูการนับคะแนนเลือกตั้ง แล้วก็เฉลิมฉลองชัยชนะของประชาชนไปนำกัน น้องพึ่งมาเที่ยนี้น้องพึ่งมาในสองฐานะฐานะแรก น้องพึ่งก็เว้ามาจนถึงตอนนี้น้องพึ่งเป็นลูกหลานคนอีสาน เนาะบ่มีไผคาดหวังกับเฮาได้ท่อเฮาเฮาเลยต้องมาขอโอกาสจากพ่อพ่อแม่แม่น้องพึ่งมั่นใจว่าอ้ายคณิศรสิเป็นผู้นำที่ดีให้กับจังหวัดอุดรธานีได้ จะเป็นตัวแทนไปรับใช้พี่น้องประชาชน ยืนแถวหน้าบริหารงบประมาณภาษีทุกบาททุกสตางค์ให้คุ้มค่ากับพี่น้องประชาชนทุกคนได้ ในฐานะลูกลูกอีสานลูกหลานคนอุดรคนหนึ่งพึ่งมั่นใจว่าพี่ชายพึ่งคนนี้จะดูแลทุกคนได้ ทั่วถึงเท่าเทียม ในอีกฐานะหนึ่ง น้องพึ่งเป็นสสพรรคประชาชน น้องพึ่งมีเขตพื้นที่ที่ต้องรับผิดชอบแม่นบอ แต่น้องพึ่งก็ต้องมาซอยหมู่หาเสียงอยู่พี่ แต่บ่เคยมีจากเที่ยที่น้องพึ่งบกพร่องต่อการเป็นสสเขตในพื้นที่ปากน้ำสมุทรปราการ น้องพึ่งบ่อยู่พี่ทีมน้องพึ่งก็ย่างอยู่พุ่น ย่างหาพี่น้องประชาชนเว้านำพี่น้องประชาชนไปประประชาคมร่วมกับพี่น้องประชาชน ทีมงานเพิ่งทำงานแข่งขัน ก่อนน้องพึ่งสิมาเมื่อวานน้องพึ่งก็ไปลอยกระทงกับพ่อพ่อแม่แม่ปากน้ำสมุทรปราการ สามสี่ตำบล แล้วตีสามเมื่อวานนี่ก็ค่อยบินมาพี่ ตอนหกโมงตื่นบินมาตอนหกโมง น้องพึ่งพยายามทำเต็มที่ เพราะนี่คือความสำคัญ ศักยภาพท้องถิ่นคือศักยภาพของประเทศ แล้วเพื่อเราก็เดินหาเสียงอยู่ทุกๆวัน เราต้องช่วยกัน เราผ่านการเลือกตั้งมาแล้วเรารู้ดี ว่าเราไม่ได้มีเงินถุงเงินถัง แม่นบ่แม่ เราบ่แม่นบ้านใหญ่เราบ่แม่เราบ่ได้มีเครือข่ายหลายๆอยู่ซื่อๆก็มีผู้ผู้เฮ็ดให้ไอ้คณิศรเดินเคาะทุกบ้าน เข้าตลาดหาทุกร้าน เพื่อจะแนะนำตัวเองให้พี่น้องประชาชนได้รับฟังไว้ รับไว้พิจารณาเป็นตัวเลือก แต่น้องพึ่งยืนยันว่านี่คือตัวเลือกที่ดีที่สุดในอุดรที่พรรคประชาชนมี จริงๆ เตรียมตัวตั้งแต่ตอนเป็นพรรคก้าวไกล ขอโอกาสสุดท้ายในโค้งสุดท้ายเพื่อเปลี่ยนอุดรธานีไปด้วยกัน ในฐานะสสพรรคประชาชน พึ่งก็จะทำเต็มที่เพื่อผลักดันให้เพื่อนพึ่งคนนี้ได้เข้าไปทำหน้าที่นายกอบจพร้อมสิเปลี่ยนแล้วบ่บ้านดุงพร้อมเบาแท้แม่ ไหวอยู่บ่เมื่อวานนี่บ้านผือนะดังหนองหานก็ดังหนองประจักษ์ก็ดัง พร้อมบ่พร้อม กาเบอร์ยัง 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 ส่งไผ่ไปเป็นนายก โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆ แล้วน้องสิมาขอบคุณคะแนนทุกคะแนนเสียง แล้วก็มาฉลองความสำเร็จของประชาชนนำกัน เมื่อนี้น้องไม่ได้มาผู้เดียว น้องพึ่งต้องขอขอบคุณครูใหญ่ด้วยที่เปิดเวทีได้สนุกสนานมากๆ ต่อจากนี้พ่อแม่พี่น้องสิได้พบกับ อดีต หัวหน้าพรรคก้าวไกล